13 ธันวาช่องป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 297 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ RFC ฮะสวัสดีครับ พบกันวันนี้เป็นวันที่ 13 เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2566 ตรงกับ EP ที่ 297 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญทุกคนทุกท่านฮะแล้วก็ขอบคุณนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลาเนาะป.ปลาฝากขอบคุณจริงๆฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ FC ฮะอาจจะดูกันยังไม่ทั่วถึงเนาะเป็นเหรียญที่ป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันกันใน EP นี้เดี๋ยวป.ปลาจะเริ่มเลยนะฮะเนาะเพราะว่าอยากให้ FC ดูจบแล้วก็คิดว่าอยากได้เหรียญไหนก็จะได้รวดเร็วขึ้น เผื่อว่า FC บางคนบางท่านที่ดู EP ป.ปลามาขายเหรียญนั้นอาจจะต้องไปทำงานทำการหรือว่าติดธุระอื่นใดด้วยเนาะป.ปลาเริ่มเลยนะฮะก็มีทั้งเหรียญผ่านการใช้งานเหรียญผลิตมากหาง่ายนะโอเคเนาะ เดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยฮะประมาณนี้ป.ปลาเริ่มเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลามากนักเนาะ FC ฮะ ด้านบนสุดนะเป็นเหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2520 นะเป็น1บาทเรือหงส์นั่นแหละ FC ฮะเอาใครอยากได้เหรียญละ3บาทเรามีกันไม่มากมีกันไม่มากเห็นไหมฮะเรามีกันไม่มากมีแค่นี้เองคือประมาณนี้เองเนาะ เหรียญละ3บาทหลังจากนั้นเดี๋ยวปาให้ดูแล้วไล่ยาวเลยนะฮะ เนี่ย1ชุด2ชุด3ชุดประมาณนี้4ชุด5ชุด6ชุดโอ้ย7 8 9 10 11 12คือ12ชุดเดี๋ยวป.ปลาไล่ให้ฟังก็คือป.ปลาใช้ราคาเดียวกันเลยนะ12ชุด FC ฮะเป็นเหรียญ1บาทผ่านการใช้งานนะผ่านการใช้งานไล่มาอันนี้เป็นเหรียญ1บาทแล้วก็บวกไปเลยแบบเนี้ยเป็นเหรียญ2บาทด้วยผ่านการใช้งานนะเนี่ยเอาไล่เอานะ เป็นแบบว่า5วาระไม่ซ้ำ FC ฮะเดี๋ยวว่าปาดึงภาพสูงนะเนี่ย5วาระไม่ซ้ำเรามีกันไล่ลงเลยเนาะ1 2 3 4เอาปาให้ดูอย่างนี้ด้วยเนาะเนี่ยเป็นเหรียญเก่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานสบายใจดีนะเอา5วาระไม่ซ้ำมีอยู่1ชุด2ชุด3ชุด4ชุดตรงนี้เป็น2บาทฮะด้านบนเป็น2บาทรวม1บาทด้วยนะ เนี่ยเอาอันนี้ก็เหรียญ1บาทเช่นเดียวกันนะแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญ2บาทนะโอเคเนาะเป็นเหรียญ2บาทที่เรียกกับ1บาทที่ประมาณเนี้ยทุกชุด F4 ฮะประมาณเนี้ยก็ตีความหมายไม่เกี่ยวกับตรงนี้เนาะเอาตีความหมายว่า5วาระไม่ซ้ำขายกันแบบถูกๆไปเลยฮะ โอเคไหม5วาระไม่ซ้ำ F4 ฮะชุดละ25บาทชุดละ25บาทนะเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานแบบว่าสภาพ สภาพไม่สดใสนะแต่ก็เอาปาปาดึงภาพให้ดูอย่างนี้นะหรือว่าไงเป็นของรัชกาลที่10นะก็เหรียญละ5บาทนะวันนี้ปาปาเทออกไปเลย FC ฮะยังมีอยู่เยอะเลยนะนักสะสมส่งมาล็อตใหญ่ๆเลยงานนี้เนาะแอดมินรับไว้กระจายเลย <laughs> บอกแอดมินอยู่ว่าต่อไปนะฮะล็อตต่อไปเพราะเหรียญเนี่ยเผยโฉมออกมาเยอะแล้วล่ะก็ปาปาบอกเลยนะฝากบอก FC ที่ดูอยู่นะฮะเหรียญ2บาทกับ1บาทที่ลึกนะเก่าๆนะฮะ ปาปาบอกแล้วปาปาไม่รับซื้อนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวไปก่อนเลยดีกว่าเนาะอ่ะโอเคไปก่อนฮะเอา5วาระไม่ซ้ำมีกันอยู่ราวๆสัก 11 12 ชุด FC ฮะแถวนี้ใช่แถวนี้ใช่เป็นเหรียญ1บาทกับ2บาทที่ลึกนะใครอยากได้ชุดไหนเผื่อต้องการนะก็คุยกับแอดมินเอานะก็5วาระไม่ซ้ำชุดละ25บาทโดนเหรียญละ5บาทเท่านั้นเองนะสภาพผ่านการใช้งานนะฮะแบบนี้ดูเอาเดี๋ยวปาสโลภาพบางๆให้ดูนะอ่ะดูเอานะฮะ อ่ะ5วาระไม่ซ้ำชุดละ25บาทโอเคเนาะ หลังจากนั้นมาดูเหรียญ2บาทสีขาวปีพศ 2550อ่ะใครอยากได้ฮะใครอยากได้ปาปาขายให้เหรียญละ6บาทเหรียญละ6บาทฮะสภาพสดใสอยู่ FC ฮะนะใครที่ยังไม่มีเก็บไปสะสมได้นะใครที่ยังไม่มีเก็บไปสะสมได้นะฮะถือว่าเป็นราคาขาลงแล้วเร็วเอาใครอยากได้ฮะนะผ่านการใช้งานฮะเหรียญละ6บาทเท่านั้นเองโอเคเอาไปกันเลยฮะ FC ฮะนะก็ขายกันระดับต้นทุนแล้วงานนี้เนาะโอเคไหมฮะเหรียญละ6บาทมาหลังจากนั้นฮะปี 40 ง่ายๆเลยฮะเหรียญละ17บาทเหรียญละ17บาทโอเคไหมใครอยากได้มีกันอยู่แถวเดียวฮะราวๆสัก10กว่าเหรียญเท่านั้นเองเหรียญละ17บาทโอเคเนาะ มาหลังจากนั้น1แถว2แถวนับลงแบบนี้3แถว4แถวดูปลาดึงภาพสูงนะเว้นวรรคตรงนี้นะฮะเรามีกันอยู่1ชุด2ชุด3ชุด4ชุดสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานสดใสฮะ FC ฮะเหรียญ10บาท2สีที่ระลึกนะก็ใครอยากได้ฮะ10วาระไม่ซ้ำนะสภาพสดใสเลย FC ดูเอานะฮะก็ชุดละ160บาทเท่านั้นเองนะ10วาระไม่ซ้ำปะปาขายให้ในราคาชุดละ160บาทฮะเป็นสภาพผ่านการใช้งานบวกเก่าเก็บประมาณนี้แหละสดใสอยู่ FC ดูเอานะฮะนะดูเอาดูสภาพผิวเหรียญเอาก็ประมาณแบบนี้แหละ FC โอเคเนาะเอาใครอยากได้ฮะ10วาระไม่ซ้ำมีกันอยู่4ชุดชุดละ160บาท หรือใครอยากได้สภาพฮะ FC ฮะมีน้ำทองน้ำแดงจับบางเหรียญปะปนกันไปเดี๋ยวปาดึงภาพไปดูนะฮะนี่ก็เป็น10วาระไม่ซ้ำเช่นเดียวกันฮะเรามีกันเพียง2ชุดเท่านั้นเองนะเนี่ยดูภาพเอาเว้นวรรคตรงนี้จบแล้ว1ชุดนะฮะแล้วก็มาเริ่มตรงนี้อีก1ชุด FC ฮะสภาพแบบเนี้ยอ่ะใครอยากได้ฮะ เหรียญใหม่ปะปาก็พยายามจะใส่ตลับไปให้เท่าที่ปะปาจะมีตลับเนาะเอาใครอยากได้ฮะชุดละ20อ่ะ10วาระไม่ซ้ำชุดละ200จะบอกว่า20บาทเฉยเลยอ่ะนะชุดละ210วาระไม่ซ้ำอ่ะดึงภาพเนี่ยแถวล่างนี้นะใส่ตลับอยู่นะชุดละ210วาระไม่ซ้ำเช่นเดียวกันโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวตอบคำถาม FC หลายคนหลายท่านสักนิดหนึ่งว่าสงสัยว่าทำไมเหรียญ10บาทที่ระลึก2สีเนี่ยนะทำไมปะปารับซื้อถูกจังนะทำไมราคาถูกกว่าเหรียญ10บาท 2 สีหมุนเวียนนะขณะที่10 บาทที่ลึกบางวาระเขาก็บอกว่า จำนวนการผลิตน้อยกว่า FC ฮะแจงตรงนี้ก็จะยาวป้าบอกนะทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับความนิยมด้วยนะฮะขึ้นอยู่กับความนิยมเหมือนเหรียญ10 บาท2สีที่เรื่องแหละ FC นะแต่ละวาระเนี่ยเขาผลิตมาก็ไม่เชิงน้อยนะฮะนะก็เอาหลายแสนเหรียญถึงหลักล้านอะไรก็มีนะมากกว่าล้านยังมี5 ล้านแล้วก็น่าจะมีปอปาไม่ได้ติดตามราคาจำนวนของเหรียญเป็นปีก็ลืมแล้วจำนวนการผลิตนะทางนั้นทางนี้นะฮะปอปารับซื้อเข้ามาเนี่ย ปอปาขายออกด้วยรับซื้อเข้าเนี่ยก็ต้อง ตามกระแสวงการสะสมเหรียญนะเพราะการสะสมเหรียญเนี่ยนักสะสมระดับรุ่นระดับมืออาชีพรุ่นปู่รุ่นย่าเก่ากว่ารุ่นปู่รุ่นย่าคือน่าจะมีการสะสมหลายร้อยปีแล้ว FC ฮะซื้อขายกันเนาะนะประมาณนั้นฉะนั้นก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามความนิยมของเขาด้วยนะปปาไม่สามารถที่จะมาสร้างราคาเองได้ซื้อขายเองได้โอเคเนาะฉะนั้นก็อ่ะใครที่ยังไม่ทราบดูไว้นะเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกเนี่ยซื้อขายกัน FC ฮะผ่านการใช้งานเนี่ยไม่เกิน12 บาทนะผ่านการใช้งานแบบนี้นะโอเคไหมเอาตรงๆเลยไหม หลายคนหลายท่านสงสัยมากเลยนึกออกไหมฮะในเพจ Facebook ก็เช่นเดียวกันปอปาให้ราคาไปแล้วเขาก็รู้สึกแย่ประมาณนั้นปอปาไม่จะทำยังไงเนาะแต่ก็ให้เรารู้ไว้ก่อนฮะนะก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาที่อื่นกันได้ก่อนเนาะช่วยๆกันฮะนะต้องช่วยกันศึกษาก่อนนะเนี่ยในเพจ Facebook บางครั้งปอปาให้ราคาไปปอปาก็เป็นช่องนำเสนอโอเคเนาะก็มีหลายคนหลายท่านเลยงงเลยนะว่าโอ้โหราคาถูกขนาดนี้เลยเหรอคุณปอปาอะไรประมาณเนี้ยก็บอกรับสภาพไม่ได้เลยรับราคาเหรียญไม่ได้เลย ปอปาก็เห็นใจฮะบางครั้งปอปาก็ตอบท่านยากมากเลยเนาะเพราะว่าปอปาเข้าใจให้ในเพจ Facebook นะบางคนไม่ได้ไปติดตาม ข้อมูลการผลิตของเหรียญหรือวงการนักสะสมจริงๆเนี่ยเข้ามาจากช่อง YouTube ก่อนนะฮะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ราคาเหรียญจริงๆเนี่ยเข้ามาในเพจนี้ไม่ค่อยกระจ่างแจ้งนะฮะนะก็ต้องไปที่ช่อง YouTube ด้วยนะไปศึกษาในช่อง YouTube ด้วยโอเคเนาะปอปาค่อยให้รายละเอียดกันเพิ่มไปอ้าวจบตั้ง10 บาท2สีที่ลึกกันเนาะลันลงมา FC ฮะเอานี้ก็10 บาท2สีที่ลึกวาระเนี่ย3วาระเนี่ยเขาเป็นเหรียญพระรองนะไม่ถึงพระเอกนะ อ้าวใครอยากได้ฮะ โรงพยาบาลกลางสัญญาอะไรนะราชบัณฑิตใช่ไหมอ่ะมันมีอยู่3เหรียญ3วาระเนี่ยใครอยากได้ฮะเขาเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วปาขายให้ฮะอันนี้เป็นวาระพระรองนะฮะเนาะได้รับความนิยมฮะได้รับความนิยมสูงกว่าวาระย่อยๆนะก็เหรียญละ40 บาทเท่านั้นเองนะ40 บาทโอเคฮะหลังจากนั้นมาดูเหรียญเนี่ย FC ฮะไม่รับก็ต้องรับนะเขาส่งมาแล้วไม่รู้จะทำยังไงแต่อย่างเงี้ย FC ฮะไม่ต้องส่งรูปตรวจสอบประเมินราคานะฮะนี่คือ20 บาทที่ลึก FC ฮะสภาพนี้ต้องทำใจเอานะฮะนะถ้าจะส่งขายจริงๆแล้วส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube ปปานะฮะทางไลน์เนี่ยแบบนี้ไม่ต้องส่งมานะฮะนะทางเราจะไม่ให้ราคาเพราะเราไม่ได้รับซื้อนะเราจะไม่รับซื้อแต่นักสะสมนั้นบางคนก็ส่งเหรียญเด็ดมาด้วยเนี่ยเขาก็ติดมาเลยไม่ให้ราคาเขาก็ติดมาเลยเนี่ยก็ยังไงก็ให้รู้ไว้เนาะทางนี้ทางเราก็ขายออกไม่ได้เอาปปาขายเท่าราคาเท่าหน้าเหรียญนั่นแหละ20 บาทอ่ะ เอาไปล้างเอาเองเนาะโอเคไหมฮะอ่ะหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ30 บาทถ้าเป็นสภาพ ผ่านการใช้งานเก่าเก็บปกติธรรมดาฮะ20 บาททึกเช่นเดียวกันเรามีสภาพนี้อยู่4เหรียญฮะเหรียญละ30 บาทโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูสภาพใหม่ขั้นเทพเลย FC ฮะดูเอานะก็เป็นน้ำทองฮะ น้ำทองติดกันไปเลยน้ำลุงน้ำทองนะแล้วก็มาบวกผิวไฟเป็นบางเหรียญแต่ตรงนี้ปะปาขายเป็นชุดนะฮะนะตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงฮะแน่นอนเปี้ยเลยนะก็มีกันบ้างละเนี่ย FC ฮะสภาพค่อนข้างแชมป์เลยแล้วก็ไล่ลงมาลองแชมป์แบบนี้ชุดนี้ปะปาขายเป็นชุดนะฮะ1 2 3 4 5 6 6 วาระ FC ฮะสภาพขั้นเทพตรงนี้ด้วยชุดละ240 บาทนะเป็น20 บาทที่ลึกเหมือนกันทำไมราคาแตกต่างกันช่องของปะปารับซื้อเหรียญตามสภาพฮะถ้าสภาพต่ำกว่าเกรด C แบบนี้ไม่ต้องส่งมานะฮะนะปะปาขอชี้แจงตรงนี้เลยนะฮะนะปะปาแบ่งปันออกไม่ได้ปะปาแบ่งปันออกไม่ได้นักสะสมเขาไม่นิยมเล่นหาฮะเขาก็อยากได้เหรียญที่มีสภาพที่สวยงามขึ้นถึงไม่ผ่านการใช้งานกันเลยทีเดียวโอเคเนาะ ฟังปอปาบรรยายด้วยนำมาศึกษาหาความรู้ร่วมกันฮะนะบางคนบางท่านนั้นถือแบบนี้ไว้ไม่ว่าจะเป็น1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท20 บาท50 บาทที่ลึกนะถือแบบนี้ไว้ก็คิดว่าโอ้โหหาพบเจอได้ยากนะหาพบเจอได้ยากเหรียญคำว่าเหรียญที่ลึกอะไรประมาณนั้นก็คิดว่าจะมีราคาระดับ 1,000 10,000 100,000 ไม่ใช่นะฮะถ้าแบบนี้ขายไม่ได้ด้วยปอปาบอกนะฮะแสดงว่าไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะโอเคเนาะฉะนั้นก็ปะปาอยากทุกคนเข้าใจโอเคนะคำว่าเหรียญที่ระลึกเนี่ยราคาไม่ได้สูงเกินหน้าเหรียญเลยนะฮะไม่ได้สูงเกินหน้าเหรียญนะฮะซื้อเข้าระดับ2 บาท3 บาท4 บาทประมาณนั้นเท่านั้นเองนะโอเคนะฮะเพราะเขาผลิตออกมาเยอะนักสะสมเขายังไม่นิยมเล่นหาโอเคเนาะ หลังจากนั้นมาดูฮะ FC ฮะต่ำกว่าเกรด C ฮะ5 บาท 9 เหรียญไม่ต้องอะไรมากกว่าปาจะไปเลยนะฮะไม่อยากจะล้างเวลาไว้อ่ะ FC ฮะเหรียญละ เอาปาขายให้ระดับว่ายังไงเดียช่วงนี้เหรียญเข้ามามีแต่เก่าๆก็เก่าหลายเจ้าเลยนะโอเคเนาะเตือนแอดมินแล้วล่ะเตือนแอดมินแล้วช่วยบอกแอดมินแล้วว่าแอดมินปาปานำเสนอลำบากมากเลยเหรียญไหนที่ไม่มีราคาก็บอกเข้าไปนะโอเคเนาะเอาสภาพต่ำกว่าเกรด C S C F C ฮะอ่ะเหรียญละ20 บาทนะหลังจากนั้นสภาพสวยขึ้นมานะอันนี้เท่ากับขายทิ้งนะ FC นะพูดกันแบบหยาบๆเนาะขายทิ้งประมาณนั้นเอาปาเอาดูสภาพเอาเนี่ย เหรียญละ20 บาทฮะแต่ตรงนี้ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานใกล้จะปกติธรรมดาแล้วแหละนะอ่ะโอเคเนาะ เหรียญละ50 บาทฮะดูเอานะเนี่ยอ่ะก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานใกล้จะปกติธรรมดานั่นแหละที่ปาปาเคยขายออกนะราคาสูงกว่านี้ด้วยแต่ปาปาดูสภาพแล้ววันนี้ปาปามาเหมาให้ไปเลยนะขอเหรียญละ50 บาทใกล้ต้นทุนกันเลยนะโอเคเนาะ โอเคนะฮะใครถือเหรียญ9เหรียญไว้สมัยหน้าถ้าจะส่งมาให้ดูคลิปนี้ศึกษาในคลิปนี้ด้วยเนาะปอปานะเป็นเหรียญของท่านไม่เท่าไหร่ฮะปอปาเกรงว่าท่านจะไปจับเหรียญมานะเพราะปอปารับซื้อเหรียญตามสภาพโอเคเนาะขอบคุณ FC ทางบ้านทุกคนแล้วที่เข้าใจในจุดของเหรียญช่องของปอปานะหลังจากนั้นนะจบจากเหรียญผ่านการใช้งาน9เหรียญแล้วเรามาดูเสด็จนิวนครเสด็จนิวนครเหรียญนี้ฮะเป็นสภาพผิวเดิมๆอยู่ FC ฮะเดิมเลยฮะมีผิวทองจับอยู่กันบ้างเนาะเขาไม่ขาวซีดเห็นไหมฮะเหรียญนี้120 บาทฮะ 140 บาทสวยกว่านี้ก็เคยขายมาแล้วงั้นสภาพนี้ฮะไม่ถึงขั้นเทพซะทีเดียวแต่มีน้ำทองจับผิวเดิมจับอยู่เห็นนะสำหรับนักสะสมท่านใดที่ยังไม่มีก็คงคิดว่าราคานี้ไม่แพงนักสะสมท่านใดฮะพ่อค้าแม่ขายหากซื้อจากป.ปลาไปแล้วขายเกินราคา120 บาทได้ก็ถือว่าราคาไม่แพงโอเคเนาะวางไว้ก่อนหลังจากนั้นฮะ เรามาดูฮะสภาพผ่านการใช้งานแต่ค่อนข้างจะขอบสวยกันเลยนี่คือเหรียญ1บาท FC ฮะ1บาทหมุนเวียนนะปีพ.ศ. 2500 1 2 3 4 เรามีกัน4เหรียญสภาพผ่านการใช้งานฮะแต่ขอบสวยนะฮะถามว่าผ่านการใช้งานเท่านี้จะให้ตึงเปี้ยเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวดู FC ดูเอานะดูขอบนะฮะนะสุดน้อยมากนะโอเคไหมอ่ะสุดน้อยมากเรามีกันอยู่4เหรียญ FC ฮะเนาะเหรียญละ120 บาท100แย่กว่านี้สภาพถอยกว่านี้ป.ปลาก็ขาย100ก็มีนะวันนี้สภาพผ่านการใช้งานแต่ดูเอาเนาะก็ประมาณเนี้ยนะ สังเกตดูเอานะฮะเหรียญละ120 บาทมีกันอยู่4เหรียญโอเคเนาะผ่านการใช้งานนะฮะ หลังจากนั้นเรามาดูเหรียญ ก็เป็นเหรียญตระกูลชุดปี500นี่แหละ FC ฮะนี่คือเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งาน ชุดปีพ.ศ. 2500เนาะครบชุดกันเลยตรงนี้มากันแบบครบชุดเลยเหรียญหมุนเวียนนะฮะ เริ่มจาก5สตางค์ สวยมาก FC 10 สตางค์25 สตางค์50 สตางค์แล้วก็เหรียญ1บาท1บาทนั้นผลิตออกมาจากเนื้อนิกเกิลผสมเนื้อเงินแล้วก็โลหะสังกะสีด้วยนะตรงนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงฮะนะผสมเนื้ออลูมิเนียมบอลประมาณนั้นก็เลยออกมาในรูปลักษณ์แบบนี้โอเคนะ FC ฮะชุดนี้สวยสุด400 บาทฮะ400 บาทโอเคเนาะสวยสุดเลย เนี่ยเหรียญไม่ผ่านการใช้งานต้องเป็นแบบนี้นะ FC ความนวลเขาจะมีอยู่นึกไหมฮะนะถ้าเป็นเหรียญขัดแล้วเนี่ยเขาก็จะออกสภาพยังไงอะนึกออกไหมจะใสใส สดใสไปเลยไงนะอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานดูเอานะเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะเนี่ย นะโอเคไหมชุดนี้ฮะตระกูลปีพ.ศ. 2500 FC ฮะชุดปีพ.ศ. 2500 ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆปื๊ด400 บาทมาหลังจากนั้นลันลงมาแถวล่างเลยฮะ FC อันนี้ก็เป็นชุด สตางค์เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นชุดแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 FC ฮะนี่คือเหรียญกระสาบหมุนเวียนรุ่นแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2493 รุ่นแรกเลยนะ FC นะหายากปะปาว่าถ้าหากันจริงๆเนี่ยยากกว่าปีพ.ศ. 2500 ด้วยซ้ำนะเพราะว่าบางเหรียญก็ผลิตออกมาเขาผลิตออกมานานแล้วนะแล้วก็จำนวนการผลิตนะปาจำไม่ได้ว่าเหรียญในที่ผลิตน้อยที่สุดน่าจะเป็น5สตางค์กับ10สตางค์หรือยังไงนี่แหละ ชุดนี้หายากแล้วล่ะยังไงก็ตาม นะผ่านการใช้งานน้อยมากๆหรือแทบจะไม่ผ่านเลย FC นะแต่ว่าน่าจะเจอสนามมาบ้างแล้วล่ะดูจากสภาพผิวนะ อาจจะเจอจากสนามกันมาบ้างแล้วถึงจะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็ตามนะน่าจะ เอามาคำนวณใส่ตรงเมาส์สีเหลืองเนี่ยทีหลังนึกออกไหมฮะเนาะก็เอาประมาณนี้ดูเอาหายาก FC ฮะเหรียญชุดสตางค์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2493 พอจบจากปีพ.ศ. 2493 แล้วจึงมี ปีพ.ศ. 2500 อะไรประมาณนั้นโอเคเนาะนี่คือเหรียญกระสาบหมุนเวียน FC ฮะนะโอเคไหมใครอยากได้ชุดนี้ก็400 บาทเช่นเดียวกันสภาพสวยกว่าคราวก่อนที่ปาปาขายออกนะฮะนะเดี๋ยวจะหาว่าคราวที่แล้วปาปาขายถูกกว่านี้แน่นอนฮะสภาพนะก็ผ่านการใช้งานนะอันนี้แทบจะว่าโอ้โหดูเอา FC ฮะนะอ่ะผ่านก็โอ้โหยังไงดีอะ น่าจะเป็นเหรียญโดนอากาศมากกว่านะโอเคไหมอ่ะ2493ฮะที่ระลึกสำหรับตัวเองใครอยากได้ชุดละ400สวยสวยเลยแหละ FC นะมาจบจากปี2493ชุดสตางค์แล้วเราลันต่อมา FC ฮะนี่คือ เหรียญของสมัยรัชกาลที่4ฮะเนื้อดีบุกดำผสมทองแดงฮะเหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่าขอบไม่บิ่นมันก็หายไปเลยนึกออกไหมฮะยังพอเนี่ย FC สวยงามอยู่นะ นะยังใช้ได้อยู่ไม่ถึงกับเลวร้ายมากนักนะฝั่งนี้ขอบไม่บิ่นแต่ฝั่งนี้ยังพอเห็นชัดเจน FC ฮะหายากนะหายากนี่คือเหรียญ พระจุลมงกุฎพระแสงจาก FC ฮะเหรียญสมัยรัชกาลที่4นะด้านหน้าเป็นพระมหามงกุฎด้านอุ๊ย FC ฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ปาปาใส่ถุงมือปาขออนุญาตวางกล้องไม่ตัดคลิปนะฮะวางกล้องนิดหนึ่งโอเคเนาะ FC ฮะด้านหน้าเป็นตาพระมงกุฎพระแสงจักรนะส่วนด้านหลังก็เป็นช้าง ในกงจักรเห็นไหมฮะ โอเคเนาะใครอยากได้ฮะ นี่คือเหรียญสมัยรัชกาลที่4ฮะใครอยากได้เหรียญอัดดีบุกนะเหรียญอัดดีบุกใครอยากได้ฮะเหรียญนี้เอาปะปาให้ไป200ฮะถ้าสภาพแม่นยำกว่านี้ขอบทุกอย่างทุกสิ่งดีก็โอ้โหน่าโดนกันระดับ500 600 700 800หลังใหม่ปะปาก็ขายมาแล้วนะเพราะว่าปานั้นเหรียญสวยปะปารับซื้อแต่ปะปาไม่อยากจะประกาศหน้าไมค์หน้าคลิปวิดีโอหมดไงนะพอหลายคนหลายท่านก็จะตกตื่นฮะ <laughs> โอเคไหมฮะเอาสภาพนี้ปาขายให้200ฮะดูฮะตรงนี้เขามีตำหนินะดูเอานะโอเคไหมฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับความหายากตำหนิขนาดนี้ไม่ใช่ปัญหากับราคาเหรียญเลยถ้าใครคิดว่า อ่ะเนาะจะสะสมเหรียญสมัยโบราณกันโอเคนะเหรียญนี้ขอ200บอกไว้นะสภาพสวยเนี่ยปาปาเคยขายออกถึง800กันเลยทีเดียวนะโอเคนะวางไว้หลังจากนั้นจบจากรัชกาลที่4แล้วเรามาดูเนื้อทองแดงกันอันนี้เป็นดีบุกนะฮะของรัชกาลที่4นี่มาดูเนื้อทองแดง FC ฮะ เนื้อทองแดง ขนาดเสี้ยว ฮะผลิตมามี2แบบแบบตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์ FC ฮะด้านหลังช่อชัยพฤกษ์นะอ่ะ โอเคไหมเดี๋ยวป้าปามันจะให้ดูแล้วมาดูแบบที่2ฮะเป็นตาพระบรมรูปพระสยามเทวาธิราชพระบรมรูปเนี่ย FC ฮะด้านนี้นะฮะพระบรมรูปนั่นแหละแล้วก็ด้านหลังพระสยามเทวาธิราชโอเคไหมฮะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะก็เป็นเหรียญที่ต่ำกว่าเกรด C แต่ว่าต่ำกว่าเกรด C ใช่ว่าจะมีปัญหาสำหรับเหรียญโบราณในส่วนตัวปาปานะฮะ FC ฮะนะเรามาดูเหรียญกันก่อน นะก็เอาง่ายๆเลยเดี๋ยวจะเสียเวลาเยอะเนาะเหรียญนี้ FC ฮะ 150 บาทฮะอันนี้จส1236นะฮะนะ ตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์ผลิตออกมาในปีจสอยู่ในปีจสอยู่นะฮะจุลศักราชนะโอเคกลับหน้ากลับหลังก็ปาอันนี้1236ฮะสภาพผ่านการใช้งานนะผ่านการใช้งานระดับนี้เลยดูขอบโดยเรียบร้อยนะฮะปาใช้คำว่าต่ำกว่าเกรด C ได้ไหม โอเคฮะแต่ก็หาพบเจอได้ยากนะอันนี้ก็ตาจอปลอเช่นเดียวกันอันนี้เป็นจส1244เริ่มเรียงมาแล้ว FC ฮะนะโอ้ถ้าเหรียญนี้จะผลิตออกมาถึง12ครั้งเลยนะแต่นี้ไม่ได้ครบนะฮะถ้าครบโอว่ากันเป็นหมื่นเลยนะ <laughs> โอเคเนาะมีตาจอปลอฮะ2เหรียญเหรียญละ150 บาทหาพบเจอได้ยากแล้ว FC ถ้าเหรียญสวยไม่ต้องพูดถึงฮะปปาเคยขายออกถึงราคา 1,500 เลยหลังใหม่นักสะสมเขาต้องการเหรียญสวยเนี่ยปปา บอกเลยนะฮะ ราคา 1,000 1,500 ขายออกเหรียญสวยจัดๆที่ปปารับซื้อหลังใหม่มาแพงเนี่ยปปาบอกเลยนะว่านักสะสมไม่ตื่นนะนักสะสมไม่ตื่นสภาพนี้150 บาทนะหลังจากนั้น FC ฮะ2เหรียญนี้เป็นเหรียญเสี้ยวเช่นเดียวกันเหรียญเสี้ยวนะทีนี้เหรียญเสี้ยวทั้งหมดเลยนะชุดเนี้ยวางอยู่เนี่ยเหรียญเสี้ยวนะ เป็นเหรียญเสี้ยวตาพระบรมรูปพระสยามเทวาธิราช2เหรียญเนี้ยปปาบรรยายให้ฟังนิดนึงเขาเป็นเหรียญเสี้ยวเช่นเดียวกันแต่ว่าเขามองไม่เห็น FC ฮะมองไม่เห็นปีจสที่ผลิตนะปีรศที่ผลิตนี่เป็นรศแล้วล่ะนะเป็นรศที่ผลิตเนี่ยเรามองดูด้านล่างเนี่ยเขาไม่เห็นเขาแบบว่ามีรอยแผลเป็นแบบเหรียญถูกใช้งานมาโดนของแข็งเบียดสีผิวเนื้อเหรียญเนี่ยกระทบกระแทกจนมองไม่เห็นนะเห็นแค่11เห็นไหมฮะอันนี้ให้ชัดเจนเลยนะฮะ เนี่ยนี่มองไม่เห็น มองไม่เห็นแบบนี้ FC ฮะถ้าใครอยากได้นะถามแอดมินแอดมินก็คงตอบไปได้ปาตอบให้ตรงนี้ว่าไม่เห็นรอสอฮะไม่รู้ว่ารอสอ118 115 114หรือ119ฉะนั้น2เหรียญนี้ปาขายให้100นะในฐานะที่ไม่เห็นปีรอสอถ้าปีมีปีรอสอก็จะขาย150เช่นเดียวกันโอเคเนาะมาปาขยับหนีให้จะได้เข้าใจกันนะเอาง่ายๆเลยตรงนี้ปื๊ด2เหรียญนี้ FC ฮะไม่มีรอสอหารอสอไม่เจอไม่ใช่ไม่มีนะอันเนี้ยความแบบคล้ายๆโดนของแข็งมาทำให้ ผิวเหรียญนะมาปิดตัวเลข FC ฮะเรามองไม่เห็นเอาง่าย2เหรียญนี้มองไม่เห็นฮะรอสอเนาะเราขาย100 บาทหลังจากนั้น1 2 FC ฮะ3 4 5 6เหรียญ FC ฮะสภาพผ่านการใช้งานระดับนี้ดูเอานะฮะ เดี๋ยวว่าปลาพลิก2เหรียญพลิกแล้วใช่ไหมพอพลิกให้ดูพลิกไปด้วยก็บอกราคาเลยนะฮะเหรียญละ150 บาทฮะสภาพเหรียญต่ำกว่าเกรดซีอยู่แล้วปปาไม่เถียงนะฮะแต่ว่าความหายากใน FC นะใครอยากได้เหรียญไหนฮะให้เลือกเอาเหรียญละ150 บาทปปาขายต่ำกว่านี้ไม่ได้จริงๆนะจำไว้นะสภาพสวยขั้นเทพเนี่ย ป.ปลาสวยแล้วกันสวยสมบูรณ์กว่านี้สวยจัดๆเลยเนี่ยนะก็ผ่านการใช้งานนะป.ปลาขายออก1,000 กว่าบาทเลยนะโอเคมีนักสะสมเขารองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนป.ปลาไม่มั่นใจโอเคนะสภาพนี้ป.ปลาขอขายออกนะฮะนะหายากตามความที่เขาผลิตมาหลายปีโอเคไหมฮะเหรียญละ150 บาทให้ดูเอานะด้านหลังดูแล้วเนาะ อันนี้ตาพระบรมรูปพระสยามเทวาธิราชมีกันอยู่หลายเหรียญป.ปลาเหมาราคาไปแล้วนะฮะเหรียญละ150 บาทนะแล้วก็มามีตาจปล2เหรียญ ทั้งหมดนี้เป็นเหรียญเสี้ยวทั้งหมดเลย FC ฮะทองแดงขนาดเสี้ยวนะ มีหลายๆปีรอสอเลยโอเคนะก็เหรียญละ150 บาทเหรียญละ150 บาทเท่านั้นเอง FC ฮะเล่นซะเหนื่อยเลยโอเคเนาะ